เออเยอะเออเยอะ มวลน้ำ เนี่ย มันไหลซึมแม้กระทั่งตรงเนี้ยเนี่ยต้องเอาทรายลงมาอุดอุดอุดให้แน่นๆเลยอะ
ต้องเอาดินเอาดิน
ทรายอุดให้แน่นมันก็อยู่
ดินมันจะ
นี่ น้ำพุร้อน แต่ฉันรู้ฉันจำได้ว่าตรงไหนเป็นร่องเป็นรูบ้าง นี่ขนาดเดียวดิมันดันถุงทรายไปนู่นละ <laughs> นี่ขนาดกั้นอย่างดีนะเนี่ย
เลยอ่ะ
มันก็เข้าบ้าง เนี่ย ตรงนี้จะเยอะหน่อย
เออ คราวนี้เราไปดูดนู่นเนาะไปดูที่ดูดให้เจ๊ไปดูดิไปดูดปะ
ไปดูปากคลอง
เอ้ยปีนี้ทำไมมันไม่ออกช่อวะ
นี่ออก
ที่บ้านไม่ออกเลยอ่ะ
นี่เริ่มออกแล้ว บ้านเราก็เริ่มแล้ว
ใบเหี่ยว
นี่
ใบหยิกหมดโอ
รูน้ำพุรูน้ำเยี่ยว
้ยตายตาย
รูพูดไม่สุภาพ โอเค ดูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เฮ้ยไปดูความต่างระดับของน้ำที่ดูตรงไหนวะคุณไม่เคยเดินเคยเดินถึงตรงนู้นนานแล้ว น่ะ จอน ถ่ายไปแล้วก็อายเหมือนกันเนี่ย ถ่ายไปแล้วก็อายเหมือนกัน เพราะนี่มันคือ
น้ำไหลอะไรนะ
ฮะ
น้ำไม่น้ำไหลตรงนู้นน่ะ
ก็น้ำจากไอ้นั่นไงคลองอ่ะ เดี๋ยวลงไปดูตรงนี้ดิเราไม่เคยเดินไปดูเลย จอนเดินมา จ้าจ้า อุ้ยน่ารักเชียว โอ้โห โทษนะ อันนี้น้ำมันมาจากแม่น้ำใช่ไหม โอ้ว่ะ หน้าเขื่อนก็ไหลพอกันแหละ หน้าเขื่อนไหลมา
แต่นี่ยังดีนะครับว่ายังมีเขื่อนถ้าไม่มีเขื่อนนี่โอ้โห
ใช่
คลองนานี่ไม่เหลือเลยครับ
เนี่ยเราก็กั้นสุดฤทธิ์น่ะแต่เรายกไม่ไหวอ่ะโอ้โหวันนี้เยอะมากเยอะกว่าวันที่13อีก
เพราะว่า 2-3 วันเนี่ยครับจะเยอะ
วันนี้จะเยอะสุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะน้อยละ
ครับ ยังมีเขื่อนถ้าไม่มีเขื่อนนี้
คิดบวก
แล้วถ้าระดับนี้ก็นู่นนะครับครึ่งหลังนะครับ
คิดบวก ใช่ เห็นเขาเอาหัวช้อนแมคโค
เอ้า บวร
มาไว้ตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ เขื่อนมันจะเตี้ยไปแล้วมั้ง
น้ำมันเยอะจริงๆ
<laughs> อีกฝ่ามือเดียวอ่ะเอื้อมถึงน้ำ
เพราะว่า ปีนี้ฝนเยอะด้วยครับแล้วน้ำมันดันกันมาด้วย
ไม่อ่ะเห็นเขาบอกว่าน้ำมันปล่อยมาจากทางนู้นทางสุพรรณทางชัยนาท
น้ำเหนือ
เขา
น้ำเหนือยังลงมาไม่ถึงนะครับ
ยังเขาทยอยเขาผัดกันปล่อย
ถ้ามันถึงตรงไหนต้องขึ้นขอบแล้วครับ
เขาผัดกันปล่อย <laughs> อุ๊ยตายแล้วลืม จริงๆแล้วเนี่ย
ก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยขยะ
อายมันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเลย นี่คือจุดพักของคนเฝ้าประตูน้ำ โหวันนี้มีแต่ความเวิ้งว้างอะ ศาลาเหมือนครึ่งศาลาเลยศาลาบ้านนู้น เฮ้ยเหลืออีกไม่ถึงครึ่งเมตรหรือเมตรหนึ่งมันน่าฝั่งอันนู้นที่เขาแบ็คโฮขุดไว้อะ
แล้วเขาจะต่อประตูขึ้นไปอีกไหมประตูน้ำอ่ะ
กลับแล้วนะคะ เดินไปเรื่อย
ตรงนี้เป็นที่เขาเหรอ
ๆถ่ายไป
มันต้องยิงตรงนู้นน่ะ ยิงตรงจากรั้วเจ๊เข้าไปนะ ที่
ไม่คือเราไปกั้นรั้วไงถ้าเราไม่กั้นรั้วถ้ามันก็ไอ้นี่
เออเจ๊อุ้ย
มันไม่ให้ความเฮ้ยลื่นเหรอ
กั้น
ถ้าเราไม่กั้นรั้วแล้วมันก็ที่เราก็มันมีสาเหตุไงจ้อนที่เรากั้นรั้ว เพราะว่าเขาเดินผ่านกลางบ้านเราเลย แล้วของเราหาย
ยังไง โอ
เจ๊เล็กเขาก็เลยต้องกั้นรั้ว
้ โห
ให้ดูบรรยากาศ วันนี้น้ำเยอะมากเลยอะ เรามีแขกมาชื่นชม น้องจอน น้องจอนนี่ จอนนี่ก็เป็นผู้สนใจแต่อยากให้ดูฝั่งนู้น เห็นไหม สวัสดีค่ะรายงานจากร่มไม้ริมเขื่อน
อือหือ อืม
โอเคค่ะ
แค่นี้
ก็จบวิดี